สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้ก็สัปดาห์ที่สิบคาบเรียนที่สี่นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของคำที่มีตัวการันนะคะสำหรับเพื่อนนักเรียนคนไหนก็แล้วแต่ที่ทำไม่ได้ไม่ต้องกังวลนะคะ อย่าไปแอบดูเพื่อนนะ โทรไปถามว่าข้อนี้ตอบอะไรไม่ต้องนะ เห็นไหมมีรูปน่ารักน่ารักด้วยอ่ะต่อไปนะคะเป็นเรื่องสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องสุดท้ายก็คือลักษณะของข้อที่สามนะคะคำที่มีตัวการันเป็นทั้งพยัญชนะและสระนะคะให้นักเรียนจดลักษณะของคำการันทั้งหมดนี้ลงไปในสมุดก่อนนะคะนักเรียนดูคำที่หนึ่งอ่านว่า กษัตริย์นะคะกษัตริย์นะคะอันนี้นักเรียนสังเกตพยัญชนะเนี่ยนะคะจะมีด้วยกันสองตัวหรือหนึ่งตัวก็ได้แต่ที่เขาบอกก็คือมีทั้งพยัญชนะแล้วก็มีทั้งสระนะคะที่เป็นคำการันนะคะบริสุทธิ์นะคะอันนี้เป็นทอทงสระอิการันนะคะทอทงเป็นพยัญชนะอันนี้คือสระนะคะสระอิแล้วก็มีการันนะคะส่วนพันไม้พันพืชอะไรพวกนี้นะคะทอทงสระอุการัน สวัสดนะคะดอเด็กสระอิการันนะคะศักดิ์ศรีดอเด็กสระอิการันเมล็ดพันธุ์นะคะทอทงสระอุการันเราจะเห็นได้ว่านักเรียนลองสังเกตดูนะลักษณะของคำการันเนี่ยนะคะมันจะมีอยู่สามลักษณะด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือพยัญชนะที่เป็นคำการันเนี่ยหนึ่งตัวสองตัวอันที่สามก็คือมีทั้งพยัญชนะและสระนะคะคำการันเนี่ยครูเพชรเป็นห่วงมากที่สุดเพราะว่าเป็นคำที่เขียนยากทั้งนั้นเลยนะคะแต่ไม่ยากเกินความสามารถถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนขยันฝึกเขียนบ่อยๆนะคะหรือจดจำคำพยัญชนะที่เป็นคำการันเนี่ยที่เราเจอเจอในชีวิตประจำวันนะคะนักเรียนลองนำมาฝึกเขียนได้นะคะหรืออาจจะลองคิดชื่อของเพื่อนไม่ว่าจะเป็นชื่อเล่นชื่อจริงก็แล้วแต่หรือนามสกุลของเพื่อนก็ได้ใครบ้างที่มีคำการันและคำการันนั้นเนี่ยนะคะของเพื่อนเป็นลักษณะแบบไหนเป็นพยัญชนะหนึ่งตัวสองตัวหรือมีทั้งพยัญชนะและสระนักเรียนต้องแยกให้ออกมีทั้งหมดสามลักษณะด้วยกันนะสำหรับเอ่อ จี สอง เอาเท่านี้ก่อนมันจะมีคำการันอีกแบบอื่นนะแต่ว่ามันค่อนข้างยากคำก็ยากขึ้นอีกของเราเอาแค่สามลักษณะนี้ก็พอนะคะอ่ะต่อไปเขียนตรงนี้เสร็จแล้วนะต่อไปหน้าต่อไปค่ะ เอาต่อไปให้นักเรียนนำหนังสือนะคะเด็กน่ารักนะหรือหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยเล่มนี้นะหน้าตาหน้าตาเป็นประมาณนี้เด็กน่ารักนะคะเอาขึ้นมาแล้วก็นะคะนักเรียนทำ ในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะอันนี้ครูให้เวลานักเรียนทำถ้าทำไม่ได้จริงๆนะคะเว้นเอาไว้ก่อน นะคะแต่ต้องอาศัยความซื่อสัตย์นะ เอ่อนักเรียนต้องทำให้เสร็จก่อนพอนักเรียนจะมาดูเฉลยปุ๊บเนี่ยนักเรียนมาเปิดของคุณครูดูได้เลยว่าตรงไหมถ้าตรงกันขีดถูกได้เลยแต่ถ้าเราเติมผิดนะคะเราก็ใส่เครื่องหมายผิดนะคะแล้วก็แก้ให้ถูกต้องตามคุณครูนะคะคุณครูมีเฉลยให้เดี๋ยวนักเรียนก็ไปศึกษาตรงนี้นะคะดูเฉลยนะ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองหน้าตารูปร่างจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นให้นักเรียนฝึกเขียนด้วยตัวเองนะฝึกอ่านฝึกเขียนทุกวันสังเกตนะคะอย่างคำว่าเวทมนต์กับคำว่าสวดมนต์เห็นไหมเสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันนะ คำการันไม่เหมือนกันถ้าสวดมนต์เนี่ยคือต่อเต่าการันอย่างเดียวแต่ถ้าเวทมนต์เนี่ยตอรอการันเห็นไหม นะคะนักเรียนอ่านเดี๋ยวครูเพชรสอนให้อ่านก่อนนะคะอันนี้อ่านว่าสัมพันธ์วรรณยุกต์ลูกศิษย์ ฤทธิเดชเวทมนต์ รณรงค์สงกรานต์กองเชียร์ ผลประโยชน์โทษทัน กันเทศ เหตุการณ์ราชสีห์ กีตาร์การ์ตูนปูนซีเมนต์ เกณฑ์เฉลี่ยเกียร์รถทศกัณฐ์วันจันทร์พันไม้ไปรษณีย์มนุษย์เลขศูนย์สมบูรณ์สหกรณ์ซื่อสัตย์ทิวทัศน์ ประวัติศาสตร์หรือประวัติศาสตร์ก็ได้อ่านได้สองแบบนะคะพระปรางนะคะ แล้วอันนี้เป็นเฉลยใครที่ตรงกับคุณครูนะคะนักเรียนสามารถเติมได้เลยแล้วใส่เครื่องหมายถูกนะคะ อ่ะดูเฉลยหน้าต่อไปค่ะ นักเรียนก็เขียนได้เลยนะคะตรวจถูกได้เลยนะคะสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วถ้าคนที่ยังทำไม่เสร็จนะคะนักเรียนเขียนตามคุณครูได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายถูกด้วยนะ นักเรียนดูนะคะดูเฉลยนะ หน้าต่อไป นะคะ อันนี้เห็นไหมครูอธิบายเพิ่มเติมนะคะ คำที่มีตัวการันเนี่ยนะคะจะมีไม้ทัณฑฆาตกำกับนะคะตัวการันจะไม่ออกเสียงนะคะตัวการันก็มีนะอย่างที่ครูบอกไปแล้วนักเรียนเรียนไปแล้วนะคะอันนี้สามอย่างนี้นี่คือลักษณะของคำที่มีตัวการันนะคะ อ่าอันนี้เป็นแบบทดสอบให้นักเรียนทำนะ อ่ามีทั้งหมดสิบข้อด้วยกันแล้วลองดูสิว่าเราสิบข้อนี้เราทำด้วยตัวเองเนี่ยถูกทั้งหมดกี่ข้อนะคะ อ่าเห็นไหมคะ อ่าถ้าใครได้ถูกทั้งหมดสิบข้อปรบมือให้เลยค่ะเก่งมากๆนะคะแล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคาบเรียนที่สี่สำหรับครูเพชรก็จบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันในสัปดาห์ถัดๆไปนะคะเราจะเจอคุณครูท่านอื่นอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ